ที่สุดแล้วศาลอาญายกคำร้องนะคะจากกรณีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES ขอให้สั่งปิดเว็บไซต์มังกรฟ้า
ครับ
สรุปแล้วยกคำร้องค่ะนี่เมื่อช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะนายอนันตชัยชัยเดชทนายความของบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดพร้อมด้วยนายพัชระเมสิยาพรหรือว่าแท้มก็คือเจ้าของเว็บไซต์มังกรฟ้า
ครับ
เช้าวันนี้ไปที่ศาลอาญาไปฟังคำสั่งศาลว่าจะปิดหรือว่าไม่ปิดแพลตฟอร์มมังกรฟ้านะคะ สืบเนื่องมาจากกรณีที่ DES ยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งระงับการเผยแพร่เว็บไซต์มังกรฟ้าโดยอ้างว่าจำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคาแล้วก็มีการปกปิดบาร์โค้ดรวมไปถึงนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
ศาลพิจารณาแล้วสั่งให้ยกคำร้องของ DES เพราะเห็นว่าการกระทำของบริษัทมังกรฟ้าไม่ใช่การทุจริต
ครับ
เนื่องจากไม่ได้เป็นผู้ค้าสลากโดยตรงและไม่ได้กำหนดราคาขึ้นเองส่วนค่าดำเนินการ 5 บาทถือเป็นการหมุนเวียนในธุรกิจไม่ได้ใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
แต่การนำโลโก้ของมังกรฟ้าไปปิดทับบาร์โค้ดบนสลากถือว่ามีความผิดเนื่องจากเป็นการบิดเบือนข้อมูลสลากค่ะคดีนี้ศาลเห็นว่าบริษัทมังกรฟ้าไม่ได้กระทำการใดๆที่ขัดต่อพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและพรบการพนันนะคะจึงไม่มีความผิดและไม่ได้ทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเสียหาย
ครับ
จึงไม่อาจจะปิดเว็บไซต์ของบริษัทมังกรฟ้าได้สรุปแล้วก็คือยกคำร้องไม่ปิดนะคะ ทางด้านทนายความก็คือทนายอนันตชัยเปิดเผยค่ะหลังจากที่มีการฟังคำสั่งศาลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าในจำนวนนี้เนี่ยจริงๆ
ครับ
DES ที่ขอยื่นให้ปิดเนี่ยมีทั้งหมด 5 เว็บไซต์ในจำนวนนี้นะคะมี 2 เว็บไซต์ที่ไม่ใช่ของนายพัชระเพียงแต่ว่ามีชื่อคล้ายกันค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ้าของเว็บทั้งสองเนี่ยไม่ได้มาซักค้านในศาลนะคะศาลจึงปิด 2 เว็บดังกล่าวแต่ว่าในส่วน 3 เว็บไซต์ที่อยู่ภายใต้แพลตฟอร์มของมังกรฟ้าของนายพัชระเนี่ยศาลยกคำร้อง
ทีนี้ก็เลยสงสัยต่อฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายหน่วยงานเองถ้าจำกันได้คุณผู้ชมบุกเข้าไปตอนนั้นอ่ะบุกเข้าไปตอนเช้าเลยนะ
หลายที่เลยค่ะ
หลายที่ฮะทั้งมังกรฟ้าด้วยแพลตฟอร์มอื่นด้วยแล้วก็บอกว่ามีความผิดแต่วันนี้คำตัดสินของศาลบอกเขาไม่มีความผิด
ใช่ มันจะกลายเป็นประเด็นแล้วค่ะว่าแล้วที่อื่นๆหรือว่าเจ้าอื่นๆจะยังไงกันต่อตอนนี้ทางทนายอนันตชัยบอกว่าตัวเองในฐานะของทนายเตรียมจะฟ้องร้อง3หน่วยงานนะคะตกลงว่าอาจจะฟ้องกลับ
จะยังไงกันต่อ ครับ
ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและ DES 3 หน่วยงานนี้เตรียมจะฟ้องกลับนะคะเนื่องจากทำให้เจ้าของโควต้านั้นได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้